อุ้ยบินได้ ฟังดนตรีแล้วมีความฟินระดับหนึ่งนะ เหมือนแบบ ชอบในศาสตร์ของดนตรี ใครเป็นคนเล่นน่ะ มาแล้วเจอแล้วพ่อหนุ่มตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น ดีเป็นไงผมเล่นดนตรีดีไหมอ่ะ ดูดิ จากคนพิการทำให้ยืนได้ด้วย อ๋อเขาไม่ได้พิการเขาแค่ใส่เฝือกขา เล่นจนเช้าเลย นี่ วิ เฮ้ยอ๋อเหมือนเป็นหวัดอากาศเปลี่ยนแค่ภูมิแพ้เฉยๆหนาวอย่าบอกนะว่า ฮะแน่ยังไงนี่ เป็นภาพที่น่ารักอะดูดิแบบแรกพบครั้งแรกอะแล้วแบบหยิบขนออก เป็นความทรงจำมั้งมีความเป็นไปได้ว่าคือความทรงจำของ ยังไงสิ โห หล่อเลยครับท่านผู้ชมเอา